เอาหนักเอาพร้อมแล้วเชิญเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามให้นะว่าเมื่อกี้ปลั๊กไฟมันหงายขึ้นปะ
โอ้โห แหมไทยซับแต่ชุดโปรโมชั่นเลยเนี่ยโอ้โหสามในแดนหลังครับชุดโปรโมชั่นเลยฮะ ปิงหูเลยเหนื่อย โอ้โห ขวาแบ็คขวาสภาพไม่ดีนะกลางๆอ้วนนะแบ็คซ้ายติดผู้หญิงนะโอ้โหสุดยอดนะครบนะ เกมเริ่มแล้วยิงลูกนี้แล้ว ตาตลกมากมากโดน น้องจีน่า มาที่ เซนเตอร์ยกมาจังหวะนี้แล้วข้ามมาจังหวะแล้วยิงเรียบร้อยแล้ว น้องจีน่าขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ย โอ้โหได้ไวเหลือเกินนะ โอ้โหจานเกมถึงกับโมโหอ่ะ โอ้ทำไมทำอย่างนี้ โอ้โหครับ โดนเร็วอะตินตินมานุ้ย อ่าเอกมาจานเกมฮะโอ้โหเป็นกัปตันทีมด้วยใครตั้งไม่รู้ฮะ โอ้ยห้องกันตรงนี้เปิดมาโดนตัดไม่ได้แล้วเป็นบอลของน้องจีน่ามาด้านซ้าย โยกโยกเอาแล้วเหยียบบอลลื่นเนี่ยฮะ พุ่งมา แจ็ค ผู้เราตู้เคลียร์เอามาโดนตะข่ายด้านบนออกข้างไปฮะ โหล test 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 โหล test เอาเป็นบอลของทางด้านทีมน้องจีน่าขึ้นมาทางด้านขวาแล้วน้องกดลูกนี้โดนเจ้าเอกครับ ออกไปเป็นลูกทุ่มด้านทีมน้องจีน่าน้องจินนี่นะทุ่มมาจังหวะนี้ไปครับแม่หม่งว่าวครับเจ้าใบครับแจกหนึ่งดอกแล้วไปที่ซุปเปอร์ต่อตินครับเจ้าตินเข้าซ้ายเข้ากันแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานไป
เล่นครับเล่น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 
อ่าสองมีสกอร์นะฮะ โอ้โหฟอร์มดีฮะทีมออฟสกอตครับหลังจากแมตช์ที่แล้วได้สามคะแนนมานะครับ
หลังระวังนะหลังนะหลัง
เอาไปยิงเอาไปแปะได้แล้วไปเลย บิวสวยบิวเดินมาบิวถอยมา อ่าดู ลูกนี้เจ้าครับ เปิดไปข้างหน้าเป้าหมายที่เจ้านุ้ยแจ็คดักไว้ยังไม่ออกฮะนนมงโดนดักแห่ไทยซับเกมยังไม่ร้อนครับ จับตาดูที่ กัปตันทีมของชัยทรัพย์มงคลดีๆนะฮะ นักร้องนำวงไอ้น้ำครับเจ้าของบทเพลง แล้วแต่ <laughs> เอามาทางซ้ายตัดเข้าในมานนท์ชัยจะไปไม่ผ่านโอ้โหดักสวย โอ้โหดูควายให้มาไบ นี่ครับไบหนึ่งดูสเต็ปไบไบแอบโยนขี้ให้เกมครับ โอ้โห เอาละเจ้าไบครับหลังจากรู้ตัวว่าส่งเยี่ยๆให้เกมมาก็แกล้งเจ็บเพื่อเรียกความเห็นใจจากเพื่อนครับ หมายเลขสามสิบสองครับรบกวนฝั่งตรงข้ามอย่าไปเข้าบอลหนักนะครับ อา อายุที่เหลืออยู่ก็ไม่เยอะแล้วนะฮะ เป็นไทลงไทรอยภาษากับโรคเอดส์นี่ กินยาผิดมื้อก็ตายห่าแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วตอนนี้น้องจีน่าโอ้โหเจ้านนท์ครับสันดานเดิมไม่เปลี่ยนครับโอ้โห เข้าบอลแต่ละดอกนี่ต้องบอกว่าชวนมีเรื่องครับอ่าแล้วเล่นเร็วครับจีน่ายังงงเลยว่าอ้าวนี่กูเสียฟาวล์เหรอเนี่ย อย่าว่าแต่จีน่ากูก็งงนะ การบอกให้เป็นลูกแฮนด์บอลครับ แล้วเล่นเร็วจีน่าก็งงครับกูก็งงครับ มีเข้าใจกันอยู่สองสามคนแถวนั้นนะครับกูก็ไม่เข้าใจครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อ่าแล้วหนึ่งหนึ่งครับ มาที่จอแจ็คครับ จอแจ็คบอกว่าปีนี้ทำเพื่อเน้นเพื่อสุขภาพเหมือนลิเวอร์พูลครับ โอ้โหจับสวย แหมปิง แล้วปิงควางยาวครับขึ้นมาไม่ถึงเจ้านุ้ยมงสองจังหวะติดปีกแล้วมาครับจังหวะนี้จีน่าจีน่าดึงเข้าขวาจีน่ายิง แหมต้องบอกว่า นอกสนามมีสายย่อด้วยนะ อนาคตสดใสเลยนะครับ ไม่อยู่หลังรถสองแถวนะไปอยู่แถวแอร์พอร์ต อ้อมน้อย ขึ้นมาเกมโอ้โหเกมใส่ใส่ง่อยฮะ นุ้ย ขึ้นมาจีน่า จีน่าชุดนี้นี่แถวผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นด้านเจ้าเสกเจ้าตี หลายคนนะ เออ เกมเริ่มบ่นอีกแล้วครับ นัดที่แล้วฮะเข้าบอลช้าบาสฉกไปยิงด่าเพื่อนนะ มาที่เอก เอกเปิดครับเป้าหมายอยู่ไหนแหมหม่งไว้ครับเกมขึ้นมา คืนกลับไปที่ด้านจอแจ็คครับจอแจ็คว่าไง จอแจ็คเปิดทางขวาเปิดเบิ้ลคืนหลังเข้ามาครับทางด้านจีน่าครับ เหลงและยกมา ข้างไปฮะลูกนี้ เจ้าเกมไม่รีบร้อนนะดูนะนอน ยังไงฮะ
การเป่าเร่งดิ
เกมเกมเต็งชีวิตครับจะให้ใครครับ หนุ่ย หนุ่ยคืนเกม เกมเปิดที่เอก เอกเบียดอ้าวเอกเสียบอลเนี่ยครับแม่เอกมาไปได้เอาไปที่ไบไบยิงกันที่ ไบยังได้อยู่ครับออกขวาที่หนุ่ย หนุ่ยไม่รีบร้อนครับหนุ่ยตัดเข้าในหนุ่ยตัดเข้าในมาที่นนท์นนท์แต่มาที่หนุ่ย หนุ่ยปล่อยให้ปิงปิงมาที่เอกเอกใช้ความหนาเข้าบังเอกพลิกไปสวยเอกจ่ายมานนท์นนท์แทงลูกนี้ สกัดเอาไว้แม่เหลี่ยมนี้ทีหน้าตัดได้สวยทีหน้าขึ้นมาทีหน้าขึ้นมาอ้าวแม่เจ้าไปแม่ตัดดื้อๆเหมือนกันนะ ดีแม่ปิงแล้ว อ่าแล้วลูกนี้แล้วดึงเข้าซ้ายดึงเข้าซ้ายแล้วยิงยัด เกมเกมเกมไม่ทันครับ ลูกทุ่มครับ ลูกนี้ ทุ่มเข้าในโอ้โหเตะอาศัยตะกล้องครับนั่นแหละฮะตะกล้องสีเทาครับ มาที่เอกครับเอกเข้าซ้ายโอ้โหเอกจับยาวอย่างนี้ ไม่แตะไปหลักสี่เลยแล้วครับ สนามสองครับมอนเตอร์ฮะจะเอาประตูทวงคืนได้หรือเปล่ามอนเตอร์แทงซ้ายหลุดมา แล้วมอนเตอร์คืนมาจังหวะนี้ไม่ถึงครับ เปิดมาลูกนี้ออกหลังไปฮะ แค่ลูกเก่าก็มา เหมือน ไฮเลนบาทอยู่นะฮะ เอ้ใครทำหล่นไปบ้างวะ อ่าแล้วเงี้ยปั๊มกันอยู่ฮะ ขึ้นมาที่เอกครับเอกเปิดไปแม่นิดเดียวครับ อ่ากำลังจะหมดครึ่งแรกครับจีน่าเปิดยาว ปิงรับไว้ครับแล้วปิงปิงปิงคว้างมาที่ตินตินเก็บบอลไม่ได้ตินจะดีดให้นุ้ยมาที่เกมเกมเอาบอลลงสวยเกมจีซ้ายสุดยอดครับแม่ลูกนี้ครับ เป็นการดูดบอลลงแบบโรนัลดินโญ่ครับแม่ แล้วยิงแบบสราวุธปาสุกนะครับแม่สุดยอดจริงครับ จีน่าเล่นเร็วทันทีครับตรงนี้เปิดขึ้นมา ได้ อ้าวแจ็คเจ็บเลยครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะ จังหวะกระตุกหรือเปล่าครับ ยิงลูกนี้
วันนี้ทีมที่เมลโลเนี่ยก็ตกในเมลโลเนี่ยข้างนอกไม่ตกตกในห้อง
อ่าแล้วครับ แล้ว
ทิป
ยิงอะโอ้เจ้าเกมอะกดลูกนี้
อร่อยไหม
กดดังบัวมา
ดูข้าวมันเละๆว่ะ
โอ้นำแล้วสองหนึ่งนะครับด้านชัยทรัพย์ครับ ตั้งกันใหม่ครับทางด้านทีมน้องจีน่าน้องจินนี่ฮะ ยังมีเวลาอยู่เยอะครับจังหวะนี้โอ้โหจะลอดดาร์คครับ เกมบอกแม่มันง่ายเกินไปครับ กลับมาที่เจ้าเกมนะฮะเกม โอ้โหนุ้ย นุ้ยดึงครับแม่
ลุกเลย อิ่มแล้ว
ตอนนี้แอดวานนะขึ้นไปเต้นบนไม้แล้วนะครับไม่ธรรมดานะ
อืดอ่ะ
ด้านล่างอาจจะไม่เห็นนะฮะ
ถ้ามันเละต้องอืด
เพลงหน้านี่ขึ้นไปเต้นบนเสาไฟแล้วนะ โอ้โหเนี่ย สุดยอดนะฮะ อนาคตนี่ยิ่งกว่าดีเจเจฟฟี่นะ ขอโทษนะที่เพลงกระตุกนะจุดใจวัยรุ่นนิดนึงนะครับ เอาละ สวัสดีครับ จัดไปวัยรุ่นครับมา ไปครับจัดไปชุดใหญ่แบงคุณไฟฮะนี่ครับอันนี้เป็นท่ามือยืดครับของวันพีช นะครับมันต้องดังสติ๊กครับสไปเดอร์แมนนะมีปล่อยใยนะครับ แล้วก็สักพักต้นกาวดึงดาวต่อไปครับมาครับมา อย่าหยุดครับอย่าหยุดครับสเต็ปวัยรุ่นต้องมาครับจัดไปยาวๆเข้าแล้วนะไม่สนนะตอนนี้สนนอกสนามอะ จัดไปครับเป็นคนที่เต้นได้มันเฉพาะทุกท่าแต่หน้าตาไร้อารมณ์เหี้ยๆจัดไป โอ้โหเรียบฟาวล์สับประตูครับ ไปอัดใส่ติงเลย แต่อะไรติง สามหนึ่งนะ
มันดีดอะไรไว้เด็กนะ
สเต็ปมาครับ
อี ดี เอ็ม ของแท้แล้วแต่หน้าตาไม่ไปอ่ะ อ่า ดูทรงแล้วนี่ถ้าถือมีดไปด้วยนี่ไม่ต้องสืบนะตรวจเยี่ยวอย่างเดียวเลยนะฮะ เมายาบ้าแน่นอนนะปีนขึ้นที่สูง
โอ้โหแล้วตัดเข้าในมาเอก ความเร็วนะครับตัดเข้าในมาตัวนี้ เป็นบอลของน้องจีน่าครับต้องการประตูตีตื้นนะลูกที่สองใจติดเคมาดักดีครับ ติดขาหลังของเกมฮะ เปิดมาลูกนี้ครับ เกมสวนครับเอาแล้วครับ ลูกนี้ตัดเข้าในโอ้โหไม่ผ่าน หาที่ติน ตินใจขวาแล้วจอจอลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ใจสวยเยี่ยมเจ้าตินครับ
ตัวร่วงนะ
เอาละเป็นบอลของทางด้านน้องจีน่าน้องชินนี่ เข้าขวามาคืนกลับมาจังหวะนี้ ยังไงครับ จีน่าจินนี่ เปิดยอดมงไว้แล้ว แล้วสกัดครับแม่มงอีกทีหนึ่ง เอาบอลลงสวยแม่นนทชัยไม่มา จีน่าตัดเข้าในสวยเอาแล้วปีดิต ตั้งป้อมไม่ยิงแทงไม่ผ่านนะ ขาวมาแล้วนะฮะทีหน้าขึ้นทางซ้ายนะ ลูกนี้ครับอ้าวคืนยังไงฮะทีหน้าคืนหลังมา เกมอยู่ครับโดยบอลอยู่ทางด้านเจ้าเจ ตีบอลกันเท้าสู่เท้าครับด้านจีน่า เปิดนะติดเจ้าไบรท์ครับ เกมขึ้นมาที่เจ้าหนุ่ยครับหนุ่ยหยอด ข้ามฟากมานะครับอ้าวแล้วยังไงฮะตอนนี้ เล่นไปฮะแหมต้องมีหนังสองครับ ขึ้นมาจ่ายจังหวะเดียวแม่เอกปล่อยให้ปิงเล่นครับ ปิงคว้างยาวครับ แล้วเปิดไปสองสองมงไว้แล้วตั้งป้อม เกียร์ทิ้งก่อนนะจีน่าเอกมงไม่ดี นนท์ยิงเล่นทางไม่เข้าครับแม่ จบครึ่งแรกนะชัยมงคลนำอยู่สามหนึ่งเออชัยทรัพย์